เราถ่ายอยู่ใช่ไหมเวลาน้องๆที่ฝึกตามเวลาเขาออกนี่ครับ อันไหนเราถึงก่อนเขามาเมื่อแตะ ขาดูนะจังหวะบางคนบอกว่าเขาต่อยมาแล้วเราอย่างนี้ มันอาจจะไม่ทันใช่ไหมครับแต่ถ้าตะวันสอนไทยนี้มาอัพเราออกเลยเห็นไหมหัวนี้ อยู่ที่นี่เห็นไหมเราออกเลย เห็นไหมอย่างนี้ได้ นะ เพราะ แต่จริงมันต้องมันมีเทคนิคที่เราสอนกันอยู่ในสำนักอยู่แต่ของเรานั่นแหละนะตะวันอีกรอบมาช้าๆนิดเดียวขยับนิดเดียวออกต้องฝึกเรื่อยๆนี่ อย่างน้อยก็ถ้าผู้ชมดูอยู่ก็ประมาณอย่างต่ำ 3,000 ครั้งถ้าเราคิดจะใช้งานนะครับ แต่ละออกแต่ละออก แต่ว่าต้องผ่านวิธีการฝึก ท่าย่าง สามขุมแล้วก็ท่าเดินท่าเสือย่างมาก่อนด้วยนะไม่งั้นเราจะถีบค่อนข้าง ยากนะครับ โอเคพอตะวันหาหน้าวันนี้ถีบตะวันลองถีบลมนี่จะนี่จดมวยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีพ่วนถูกไหมแค่นั้นแหละปัดแตะก่อนแตะแล้วถีบ แตะด้วยมือ ลักษณะมันอย่างนี้เราแตะออกเนี่ยลักษณะ ขามันอาจจะอยู่ในวิถีอย่างนี้ก็ได้หรืออยู่แนวตรงแล้วแต่เราแล้วแต่คนชอบ จุดสำคัญก็คือส้นหรือฝ่าเท้า โอเคเอาละประมาณนี้แหละโอเคนี่ก็เป็นรูปแบบของการถีบนะนี่เราต้องฝึกใช้บ่อยๆนะครับก็โอเคอ่ะเจอกัน เมื่อยแล้ว